สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับวันที่ 30 มีนาคม 65 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 30 นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของวันจันทร์ที่ 28 กันก่อนนะครับ สำหรับ ผลลาวพัฒนาวันที่ 28 นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ เด่น2ตัวนะครับที่ผมให้ไว้นะครับให้เด่นไปที่ 7 และก็8นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับผลนะครับ6 5 4 8 6นะครับก็เข้ามาที่ 8 หลัก 10 ล่างนะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ86 ล่าง เข้าตรงๆ86นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่ 6 หลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 28 นะครับถือว่า รับกันไป2เด้งนะครับ รูด8ล่างนะครับแล้วก็เข้าเจาะ2ตัว86ตรงๆนะครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับที่ผมให้ไว้นะครับให้ไว้ที่เด่น6และก็3นะครับผมฟันไปที่6นะครับ แล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ6 5 4 8 6นะครับ ในส่วนของ เด่น2ตัวนะครับก็มาที่6หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับก็ แล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับที่ผมประกบให้นะครับ86นะครับมาชนกันคู่เจาะ2ตัวนะครับมาคู่86ล่างตรงๆนะครับ แล้วก็ที่ผมให้เน้นไว้นะครับ ให้ไว้2ชุดนะครับ ให้76แล้วก็86นะครับ ก็เข้าที่คู่เจาะ86ล่างตรงๆนะครับถือว่าแนวทางของลาวพัฒนาวันที่8นะครับถือว่า รับกันไป2เด้งนะครับทั้งสูตรปกติแล้วก็ สูตรใหม่นะครับเข้าทั้ง2สูตรนะครับแล้วก็มาคู่กันนะครับ ก็ถือว่าปังยังเดินดีเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาทั้ง2สูตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในวันที่30นะครับ ขอให้แนวทางเดินต่อแล้วกันนะครับ ให้มาคู่กันทั้ง2สูตรเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ลาวพัฒนานะครับเด่น2ตัวนะครับ เริ่มที่เด่น2ตัวของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับคำนวณได้ที่4และก็5นะครับผมฟันไปให้ที่5นะครับ ชุดคู่4นะครับก็จะได้ที่40 41 42 43 และก็ 49 นะครับ ชุดคู่ 5 ก็จะได้ที่ 50 51 52 53 และก็ 59 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 2 5 9 3 5 9 แล้วก็ 6 5 2 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณที่ 5 2 และก็ 9 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวผมฟันไปให้ที่ 52 และก็ 59 นะครับ ชุดคู่ 4 ก็จะเป็น 42 และก็ 49 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ 3 5 9 นะครับ และก็เด่น 2 ตัวนะครับ 4 และก็ 5 นะครับ มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 5 ชนกันที่ตัวฟันด้วยนะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวแล้วก็เด่น 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับในส่วนของลาวพัฒนาวันที่ 30 นะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่ 5 นะครับ วิ่งรูด 5 นะครับ แต่ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับ ทั้ง 4 และก็ 5 มีโอกาสมาได้ ทั้ง 2 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะชอบ 4 ก็ได้นะครับ เพราะเด่น 2 ตัวมีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ตัวที่เด่นที่สุดก็คือ 5 นะครับ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนคู่ 2 ตัวนะครับ ผมชอบไปที่ 59 นะครับ และก็ 52 นะครับ ตามตัวฟันนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็ตามตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับ 359 นะครับ ต่อกันที่เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่น 2 ตัวนะครับ คำนวณได้ที่ 9 และก็ 7 นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 9 นะครับสำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ คู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจับให้เช่นเดิมนะครับนำ2สูตรนะครับ มาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ที่ 4 5 9 แล้วก็ 4 5 7 แล้วก็ 4 9 7 แล้วก็ 5 9 7 นะครับ คู่ 2 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจับให้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะจับให้ที่ 5 9 5 7 แล้วก็ 4 9 4 7 นะครับ สำหรับคู่ตัวเน้นนะครับ คู่ตัวเน้นนะครับ ผมเน้นไปให้ที่ 59 นะครับ 59 และก็ 49 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ผมเน้นไปให้ที่ 5 9 7 นะครับ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคู่ 2 ตัวนะครับ ผมชอบไปที่ 59 นะครับ ชุดคู่ 2 ตัวนะครับ ใน 59 นะครับ ก็จะมีในคู่ของตัวฟันนะครับ คู่ชุด 2 ตัวนะครับ ที่ผมฟันไว้ให้นะครับ 57 ในชุดนี้ไม่มีนะครับ 49 ก็อยู่ในชุดที่ผมฟันไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ 47 ก็ไม่มีนะครับ ก็ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ขอให้แนวทางเดินต่อเนื่องทั้ง 2 สูตรนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ ผมย้ำเสมอย้ำทุกคลิปนะครับ เป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 30 นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ เฮงๆรวยๆกับแนวทางของลาวพัฒนาทั้ง สูตรปกติและก็สูตรใหม่ที่ผมนำมาแบ่งปันให้กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ